สวัสดีครับกลับมาอีกรีวิวหนึ่งแล้วกันนะครับผมสำหรับตัว Dahon Route 2020 นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่า Dahon Route 2020 เนี่ย คือปีเนี่ยเรามีอะไรมาใหม่ๆบ้าง คือ ต้องบอกนะปกติแล้ว Dahon Route มันไม่เคยมีการเปลี่ยนแปลงอะไรอยู่ละมานานแล้วแต่ว่ามันจะมีการเปลี่ยนสีมาตลอดนะครับผม สีปีเนี่ยเด็ดมากๆเดี๋ยวไปดูกันว่ามีสีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับมาดูที่ล้อเนี่ยก็จะเป็นล้อเดิมเนอะดุมหน้า74นะครับผม เป็น ตัวเริ่มต้นของ Dahon Route เป็นขอบล้อชั้นเดียวนะครับผม ยางเนี่ยจะเป็น ไซส์20 1.5 นะครับมาพร้อมบังโคลนแล้วตัวสีที่เอามาให้ดูตอนนี้เป็นสีเขียวทหาร เขียวทหารนี่สวยนะ สวยมากนะครับ ตัวนี้นี่สวยมาก ถ้าเกิดว่าไล่มาดูเนี่ยจุดพับก็จะเป็นจุดพับมาตรฐานของ Dahon นะครับ จานหน้า52ฟันนะครับผมเฟืองหลังเนี่ยน่าจะทำไม่ผิดนะจะเป็น10 12 28นะครับหรือไม่10น่าจะ12 28นะครับผมสำหรับตัว7 speed Dahon Route เนี่ยจะมากับเฟืองเกลียวนะครับผมถ้าเกิดหลายๆคนนะสอบถามว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าเปลี่ยนล้อเนี่ยต้องเปลี่ยนเฟืองไหมต้องเปลี่ยนนะครับเจียวบังคับต้องเปลี่ยนเฟืองไปด้วยนะครับสำหรับ Dahon Route นะ ตีนผีเนี่ยให้ชิมาโน่ทัวนี่มานะครับผม ขึ้นมาดูเบาะของ Dahon Route เนี่ยจะต้องเป็นเบาะว่าเป็นเบาะที่นิ่มที่สุดแล้วนะในบรรดา Dahon เกือบทั้งหมดนะครับผมเพราะว่า Dahon Route ก็คือเป็นตัวเริ่มต้นเพราะฉะนั้นเขาจะเน้นการปั่นที่สบายนะครับ มาดูตรง ปลอกแฮนด์กันบ้าง ปลอกแฮนด์เนี่ยสังเกตดูเน้นปั่นสบายขนาดไหน มีที่พักมือให้ด้วยนี่ หลายรุ่นไม่มีที่พักมืออย่างนี้นะครับ Dahon Route มีที่พักมือแล้วก็ค่อนข้างที่จะนิ่ม นะครับถ้าเกิดกดเนี่ยดูรู้เลยว่านิ่มแน่นอนปั่นสบายครับ เกียร์เป็นมือบิดนะครับผมของ Microshift 7 Speed นะครับ มือเบรกก็เป็นของ Dahon นะครับผม ตัว แน่นอนแหละไอ จุดพับของ Dahon แน่นอนจุดพับของ Dahon เนี่ยดีมากนะ แล้วก็ปลอกแฮนด์ก็ ปลอกแฮนด์ของ Dahon Route เนี่ยจะเป็นยาวข้างแล้วก็สั้นข้างนะครับผมจะแตกต่างกับ รุ่นอื่นๆเพราะว่าพอมันเป็น grip shift เนี่ยที่มันเป็นมือบิดเนี่ยครับผมพอเป็นมือบิดเนี่ยมันจะ ต้องเป็นสั้นข้างหนึ่งนะครับเพื่อให้มันสมดุลกันนะครับผมระหว่างสองข้างนะครับเวลาที่ เราเปลี่ยนเกียร์ เราเปลี่ยนเกียร์เราเปลี่ยนอย่างนี้นะ อย่างนี้นะครับหมุนเอานะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราใช้งานของ Dahon Route ก็จะเป็นค่อนข้างที่จะมาตรฐานทั่วไปเนาะเดี๋ยวผมจะพับ Dahon ตัวนี้ให้ดูนะครับ เวลาพับออกมาแล้วมันก็จะเรียบร้อยนะ ผมเอาลงมาให้ดู3สีเลย สีแรกเนี่ยจะเป็นสีเขาเรียกว่าสี red wine ไวน์แดงนะครับ นะ สวยนะ red wine ไวน์แดงสวยเลยล่ะมันเป็นสีด้านทั้ง3คันเลยนะครับผม อีกสีหนึ่งเนี่ยเป็นสี เขาเรียกว่าอะไรนะสีว่าชื่อกล่องเรียกว่า Desert คือสีทะเลทราย เนี่ยมันออกเป็นทะเลทรายจริงๆแหละเพราะว่ามันออกสีครีมครีมทองทองแล้วก็เป็นสีด้าน ตัวจริง ผมว่าสีในกล้องมันจะเพี้ยนๆนะ มาดูตัวจริงก่อนมันจะออกทองทองมากกว่านะครับมันจะออกทองทองมากกว่าครีมนะครับผม ส่วนตัวนี้ก็สีเขียวทหารตัวนี้เน้นเท่ๆเลย นะครับ เวลาพับมันก็เรียบร้อยแหละของ Dahon Route เพราะว่ามันคอพับในอยู่แล้ว Dahon นี้ไม่ต้องห่วงเลยนะครับเรื่องการพับยังไงก็ตาม Dahon เนี่ยพับดีแน่นอนนะครับทั้ง3สี สวยงามนะครับถ้าเกิดสนใจก็ติดต่อมาทางร้านได้นะครับร้าน Bike Garden เนอะ เบอร์ติดต่อก็ 0897600299 นะครับผมหรือติดต่อมาทาง Line ID ก็ได้นะครับ Bike Garden BKK นะครับต้องมี BKK ด้วยนะถ้าเกิดไม่มี BKK เนี่ย มันอาจจะไปอีกไลน์หนึ่งแล้วผมอาจจะไม่ได้ตอบนะครับผมต้องมี BKK ด้วยนะครับ Dahon Route มี3สีชอบสีไหนจัดสีนั้นนะครับผมถ้าเกิดว่า ยังไงก็ลองแวะมาดูกันได้ที่ร้านนะครับผมของเข้าครบเรียบร้อยแล้วของเข้าจริงๆมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว 2-3 อาทิตย์แล้วล่ะแต่ว่าผมเพิ่งจะมีเวลาทำรีวิววันนี้เองนะครับอ่ะโอเค ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับ Dahon Route 2020 ขอบคุณครับ
กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ